สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องแฟงนะคะ วันนี้น้องแฟงอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะน้องแฟงจะพามาชมรถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ ตัวนี้เป็นเก๋งเล็กสีดำนะคะ ใครที่สนใจหรือกำลังมองหารถเก๋งรถใช้งานนะคะ แนะนำที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะคะ ร้านเรานะคะมีรับประกันศูนย์ให้สูงสุดถึง 3 ปีนะคะ รับประกันคุณภาพแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกคันผ่านการตรวจมาแล้วนะคะ ทุกคันนะคะสามารถนำเข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถนำเข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากออกรถกับทางร้านสามเหลี่ยมออโต้นะคะ ทักมาได้ค่ะที่บ้านเขียวนะคะที่ @123b นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0613677844 ได้เลยนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางแอดมินตอบทุกคำถามนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องแฟงจะมารีวิวรถเก๋ง Toyota Vios คันนี้นะคะ น้องเป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ลูกค้า น้องคันนี้เป็นเครื่องแค่ 1,500 นะคะ เป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ สีดำทั้งคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และน้องคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าน้องกันก่อนนะคะ ตัวด้านหน้าน้องนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นเส้นตรงประมาณนี้นะคะ สีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะ ตัวนี้ยังเป็นตัวโฉมหน้าเก่านะคะ ลูกค้า น้องยังเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่นะคะ น้องผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หากเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และแบงค์10นะคะ ทางร้านจะใช้เป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถใช้แทนเงินดาวน์ได้นะ หากลูกค้านะคะที่อยากได้งวดผ่อนที่ถูกลงนะ ลูกค้าสามารถวางดาวน์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยิ่งลูกค้าดาวน์เยอะนะคะ งวดผ่อนน้องจะยิ่งถูกลงนะคะ เช่นคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท ลูกค้าดาวน์ 100,000 นะคะ งวดผ่อนน้องจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ หรืออยากดูรายละเอียดของรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่แอดหน้าจอแคปหน้าจอคลิปนี้มานะคะแล้วแอดบ้านเขียวผจก.ป๊อปอายมานะคะ เดี๋ยวน้องแฟงทำโปรโมชั่นเดี๋ยวน้องแฟงให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครที่สนใจอยากรู้ว่าโปรอะไรทักมาก่อนได้นะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแม็กแต่งมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวมีติดด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะ ตัวกระจกสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกันสาดสีดำดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเปิดประตูนะคะมาพร้อมที่กันรอยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาชมด้านในน้อง Vios คันนี้บ้างนะคะ น้อง Vios คันนี้นะคะ มาพร้อมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะน้องได้เป็นเบาะผ้านะคะ ผสมกำมะหยี่ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้เบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถเข้ามาทดลองนั่งหรือทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ใครที่อยากดูภายในห้องเครื่องนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากดูภายในห้องเครื่องนะคะ รบกวนเข้ามาก่อน 4 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจาก 4 โมงครึ่งจะเป็นเวลาที่พนักงานเก็บรถล็อกรถแล้วนะ ด้านพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ยังเป็นพวงมาลัยแบบ power อยู่นะคะ โทนสีดำล้วนนะคะ ตัวนี้น้องมาพร้อมโทนสีดำล้วนนะคะ มาพร้อมโลโก้แบรนด์ตรงกลางนะคะ หน้าจอติดมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ลูกค้า ช่องแอร์มีมาให้ช่องสี่เหลี่ยมสีดำนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือ manual ที่รองแขนนะคะ มีมาให้ตรงนี้นะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้ค่ะ ตรงนี้ช่องเล็กๆนะคะ สามารถเก็บเหรียญได้เลยนะคะ ลูกค้า เก็บบิลใบเสร็จเติมน้ำมันไว้ได้เลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ ออปชั่นถือว่า เป็นรถที่น่าใช้อยู่นะคะสำหรับใครที่เน้นใช้งานแต่ว่าไม่เน้นออปชั่นเยอะนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ลูกค้า น้องคันนี้เป็นตัว E นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ส่วนด้านประตูน้องนะคะ เป็นประตูโทนสีดำทั้งหมด ตัวกระจกนะคะได้ปรับออโต้มาให้นะคะ 4 ทิศทางนะลำโพงน้องนะคะ เป็นดีไซน์ประมาณนี้นะคะ จะแตกต่างกับตัวอื่นนิดนึงนะคะ ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องยังมีตรงนี้มาให้นะคะ ที่ใส่ขวดน้ำหรือวางแก้วน้ำได้นะคะ ช่องแอร์มีมาให้ใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ลูกค้า และทางร้านนะคะยังแถมพรมมาให้นะคะ เป็นพรมสีสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เปิดถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ สามารถทดลองขับได้ด้วยนะคะ ทางร้านเราให้ทดลองขับฟรีนะคะ ไม่เสียค่าบริการนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ อยากซื้อรถนะคะ แต่ว่า งบไม่ถึงป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถมือสองก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเรามีรับประกันศูนย์ให้รถทุกคันผ่านการตรวจ QC ทุกคันนะคะ เป็นรถ 5 ดาวทุกคันเลยค่ะลูกค้า และยังมีประกันฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ให้สูงสุดถึง 3 ปีเลยนะคะ ส่วนด้านในน้องคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ ที่นั่งเบาะผ้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องเก็บเอกสารมีมาให้1ฝั่งนะคะ ด้านฝั่งด้านข้างคนขับนะ แถวคอนโซลกลางนะคะ มีที่ใส่ขวดน้ำมาให้อีก1ตำแหน่งนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเก๋งเล็กที่พื้นที่ข้างในกว้างมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวซีดานนะคะ หรือตัว4ประตูนั่นเองนะคะ ด้านประตูนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ดีไซน์แบบเดียวกันกับด้านประตูด้านคนขับนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านท้ายน้อง Vios คันนี้กันบ้างนะคะ น้อง Vios คันนี้นะคะมาพร้อม ไฟท้ายแบบไฮโดรเจนมาให้นะคะ ตัวนี้ไฟท้ายสวยๆนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วทักมาที่บ้านเขียวได้ตรงนี้นะคะ เป็นแอด 123B นะคะ ชื่อแอดว่าผจก.ป๊อปอายค่ะ หรือว่าใครนะคะที่แอดมาไม่สะดวกแอดนะ ลูกค้าโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 061-367-7844 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ และอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ หรือโปรลับนะคะ ลูกค้าเจอเจ้าหน้าที่แล้วแจ้งนัดฟักแฟงได้เลยค่ะ เดี๋ยวฟักแฟงเดินออกมาต้อนรับนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืม เข้ามาดูนะคะ หรือว่าทักเข้ามาก่อนได้นะคะ ส่วนด้านข้างคนขับนะคะ แถวคอนโซลหน้านะคะ น้องตัวนี้จะเป็นดีไซน์เรียบๆนะคะ ช่องเก็บเอกสารเขามีมาให้บอกเลยนะคะว่า Vios คันนี้นะคะ มีมาให้ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องเชื่อมต่อมีมาให้เช่นกันค่ะ ที่บังแดดน้องก็มีมาให้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบ Vios คันนี้นะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาได้นะคะ น้องคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือใครที่อยากได้รถคันไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นแบงค์10ลดแสนอยู่นะคะ รีบมาใช้ก่อนสิทธิ์จะเต็มนะคะ และวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแฟงติดต่อกลับค่ะ ขอบคุณค่ะ